สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนใช่ไหมคะ อะไรก็งามนะคะ แม้กระทั่งต้นชานะคะ ก็งามมากเลยนะคะ ดูแล้วรกมากเลยใช่ไหมคะ วิธีการที่ยายแมวทำก็คือจะตัดเขานะคะ เวลาเขายาวแบบนี้นะคะ การตัดก็ตัดด้วยกรรไกรแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ก็ไม่มากมายเท่าไหร่นะคะ ก็จะใช้ กรรไกรด้ามนี้นะคะ ตัดประจำเลยนะคะ แต่นานๆเข้านะคะ การตัดนะคะทำให้รู้สึกว่าเมื่อยขึ้นนะคะ หรือว่าทำให้เราใช้พลังงานมากนะคะ วันนี้ยายแมวมีตัวช่วยนะคะ ในการตัดต้นชาพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวช่วยกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะยายแมวได้ตัวช่วยมาใหม่นะคะ ในการตัดต้นชานะคะ ดูแล้วก็คงใช้งานไม่ยากนะคะ เป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองตัดกันนะคะ ว่าวิธีการตัดนั้นตัดยังไงนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมีแบตเตอรี่นะคะ เสียบให้บริเวณนี้นะคะ นี่เสียบไปเลยนะคะ กดล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือตัดกันนะคะ ดูสิคะว่าเครื่องทุ่นแรงตัวนี้นะคะ จะช่วยเราทุ่นแรงได้ขนาดไหนนะคะ สำหรับต้นชานะคะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ1 สัปดาห์นะคะเขาก็จะแตกออกมาใหม่นะคะ พอ2 สัปดาห์เขาก็จะยาวลักษณะนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือตัดนะคะ การตัดของยายแมวในครั้งนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ค่ะเป็นยังไงคะ แป๊บเดียวนะคะ ตัดได้ปริมาณเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเครื่องทุ่นแรงที่ใช้งานได้ดีมากเลยนะคะนี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากได้เครื่องทุ่นแรงตัวนี้ไว้ใช้นะคะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะ ตาม ร้านห้างใหญ่ๆ อย่างโกลบอลหรือไม่ก็ โฮมโปรหรือ สถานที่มีขายทั่วไปนะคะสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือในการตัดแต่งต้นหญ้านะคะ ดีมากเลยนะคะ ยิ่งถ้าใครนะคะ อายุมากๆนะคะ ควรมีควรใช้ได้แล้วนะคะ เราใช้ร่างกายแบบเดียวนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ พออายุมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเมื่อยล้านะคะ ปวดไม้ปวดมือปวดแข้งปวดขาไปหมดใช่ไหมคะ ใช้เถอะค่ะเครื่องทุ่นแรงเครื่องนี้นะคะ ดีมากเลยนะคะค่ะ นี่จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวยายแมวขอตัวไปตัดต่อให้เสร็จ จะเสร็จวันนี้แหละค่ะ ค่ะ เป็นยังไงมั่งคะเพื่อนๆ ผลงานของยายแมวนะคะ ตัดต้นชานะคะได้อย่างไวเลยนะคะ เมื่อใช้เครื่องทุ่นแรงเครื่องนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วผลงานที่ออกมาก็ ดี เยี่ยมเลยนะคะ เป็นเครื่องทุ่นแรงที่ ใช้ได้ดีเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ผลงานนะคะในการใช้เครื่องทุ่นแรงเครื่องนี้นะคะ ถือว่า ประหยัดเวลาด้วยนะคะ ใช้ได้ดีด้วยนะคะผลงานก็ออกมาดีมากด้วยนะคะไวด้วยไม่เหนื่อยมากด้วยนะคะสำหรับการใช้เครื่องนี้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็จัดมาไว้ที่บ้านสักเครื่องก็จะดีนะคะเป็นเครื่องทุ่นแรงที่ดีเยี่ยมเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มานำเสนอนะคะ ไม่ได้โฆษณานะคะแต่ว่าแนะนำให้นะคะว่าถ้ามีติดบ้านไว้สักเครื่องนะคะแล้วเรามี ต้นชาลักษณะนี้นะคะ ใช้กรรไกรนะคะก็ตัดได้นะคะแต่มันก็ต้องใช้เวลานานนะคะเผลอๆวันหนึ่งตัดไม่เสร็จนะคะจะต้องทิ้งไว้อีกวันนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับเครื่องนี้ใช้งานกับต้นชาตระกูลนี้ได้ดีมากเลยนะคะหรือแม้กระทั่งต้นหญ้านะคะเราก็สามารถนำไปตัดได้นะคะนี่ค่ะใช้งานได้ดีเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะสนใจก็จัดเลยนะคะ ดีเยี่ยมค่ะ